สวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดีค่ะ
ตามด่วนแม่จันครับ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ครับ อันฝันแนวไหนครับแม่จัน
ฝันว่าอั่นมันมีทงไห้ทงหน้าเนาะมันก็เป็นคลอง
ครับ
แม่น่ะก็ไป ไปน้ำเพิ่นบ้านนี้โกกดอกซ้อนน่ะก็เป็นขาวๆได้สมัยตะกี้เนาะ
ครับ
ทางมันเป็นร่วง
อืม
บ้านนี้ไปหอมดอกซ้อนดอกหยังมันเฮือนเท่ารีโว
ครับ
เพิ่นไปการไปงานเพิ่นแล้วว่านางนางมึงมาจกปลาแดกแน่แม่ใหญ่ก็เลยเอามือไปจกปลาแดกเพิ่น
จกปลาแดกครับ
เออจกปลาแดกสองไห
ครับ
บ้านนี้ก็ย่างมาบัดเฒ่าหนึ่งเพิ่นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสิบอกเลขโตเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเพิ่นมาบอกเลขอีกแล้วเจ็ดห้าเพิ่นว่า
เจ็ดห้า
เออเจ็ดห้าเพิ่นว่า
รู้จักกันอยู่บ่ครับเพิ่นมาบอกเลขนี่ครับ
อันคนน่ะผมยาวแล้วเที่ยงผีผมยาว
โอ้คนผมยาว
ผมยาวลงมา
เออผมยาวเออ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายแต่ผมยาว
ผู้ชายผมยาวเออแต่แม่ใหญ่ก็หัวเมื่อขึ้นก็มาเซ็นไว้เนาะ
เซ็นไว้แนวใดล่ะครับแม่ใหญ่
ป่านนี้เขา ฮะ
เซ็นไว้แนวใดล่ะ จดไว้บ่ครับ
เออจดไว้ในสมุดนั่นอยู่ว่านั่น
โอ้โอ้ ครับ
เขียนไว้
อืมเขียนไว้
เขียนไว้
เขียนไว้ในสมุดย้านหลง
เจ็ดห้านี่
เออ
ครับ
บ้านนี้เฒ่าสองเฒ่าน่ะก็ตายแล้วได้สิว่าจังไดศูนย์ศูนย์บ่
โอ้
<laughs> เก้าศูนย์ศูนย์บ่
อ้าวเพิ่นเสียชีวิตแล้วซั้นบ่ คนรู้จักกันซั้นบ่ครับแม่จัน
ฮู้กันติ
อืม
ก็เคยเล่นกับเพิ่นอยู่ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเอาเพิ่นว่าฝันเพิ่นฝันตายได้หลายปีแล้วไดได้สามสิบกว่าปีแล้ว
อืม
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 บ่เคยฝันจักเทื่อมาเมื่อคืนจังได๋จังเกี่ยวเห็นบ่ว่ามันสิมาให้โชคบ่วะ
ครับ เพิ่นมาให้โชคบอกเลขตินี่ครับ
อืม
เพิ่นก็เว้าออกมา
แม่ใหญ่ก็ไปจกปลาแดกเพิ่นนั่นสองไห
อือ
อืม
ก็เลยสิว่าเลขนั่นก็สิว่าเก้าห้าเก้าแหละเนาะ
คิดจั่งใดจั่งว่าเก้าห้าเก้าครับ
ก็เลข เพราะว่ามือแม่จกปลาแดกเพิ่นไหมันก็เก้าเด้ไห
ไหเป็นเก้าซั้นบ่ครับ
เออ
ไหห้าไหหกบ่แม่นบ่ครับ
แล้วแต่สิแปลเนาะเท่านั้นแต่ว่าแม่ใหญ่น่ะแปลว่าเก้าแล้วไห
เก้า
เออ
จกล่ะครับบาดนี้
จกก็ห้า
เป็นหยังคือจั่งว่าห้าครับ
มือเด้
ห้าทีละมือนี่
มือห้านิ้ว
มือห้านิ้ว
อืม
อืมแม่ใหญ่ก็แปลจั่งซี้ก็เขียนไว้คือกันว่าสิซื้ออยู่กันลอตเตอรี่มาสิซื้ออยู่ได้เดี๋ยวนี้
อันผีผู้เฒ่าสองคนมาบอก
เออมาบอก
ตัวใดครับผมยาวนั่นครับ
เพิ่นเพิ่นบอกเลขตัวใด
เออผมงามเพิ่นก็บอกเจ็ดห้า
เจ็ดห้า เอาเขียนลงก่อนครับ
เพิ่นบอกเจ็ดห้าเนาะ
เออเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ผมเออผมเพิ่นเลยลากพี่ได้พี่
ลากเพียงหลังเลย
ลาก
อืม
ลากดิน
อืมเฮ้ยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่เอามาไว้บ่ไหว้เพิ่นคุมื้อคุมื้อ
เดี๋ยวครับ เอาอิหยังมาไว้ครับ
เอาพระกับอันอันนั้นพระเจ้าแผ่นดินเพิ่น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อัน ผ้าขาวๆนะ
ผ้าขาวๆแบบใดล่ะครับแม่
ผ้าขาวๆอัน
องค์ใหญ่บ่ครับ
ก็องค์ใหญ่เติบอยู่นี่แม่เอาไว้ไหว้ซุมื้อซุมื้อกับพระเจ้าแผ่นดิน
เอามา เอามาแต่ไสล่ะครับแม่จัน
อันเขามาขาย
โอ้ <chuckles> บูชานำเพิ่น
เขามาขายแม่ซื้อไว้
เออ ดีแล้วล่ะครับผม
อืม
ซื้อไว้เขาก็ว่าเอาไว้แน่แม่ใหญ่กันเงินกันซ่านว่าสบาย
อืม
อืม
บักคาแม่ใหญ่โชคดีก็เสียนี่เขาก็ว่าเนาะ
ค่ะ
เออเอาไว้ก็เลยไหว้ซุมื้อ
ซื้อเท่าไรล่ะครับแม่จันครับ
<coughs> ซื้อ สองร้อยกว่าพู้นแหล้วองค์ละร้อย
โอ้ องค์ละร้อย โอ้ดีแล้วล่ะครับ
เออองค์ละร้อย
อืม อ้าว เลขเลขอา
ไหว้ ไหว้เพิ่นวันศีลซุมื้อซุมื้อ
โอ้ ครับ ๆสาธุ
อืม
ๆ ดีหลาย
ราคาเพิ่นให้โชคให้ลาภ
เลข สาม ตัวล่ะครับแม่จัน จกไหปลาแดก
เลขสามโตแม่ก็ว่าเก้าห้าเก้า
โอ้ เก้าห้าเก้า อ้าว เขียนลงมาครับ
เก้าห้าเก้า
ไหนี่ก็เก้า
ไหก็เก้า
มือจกลงก็ห้า
เออโจลงก็ห้าไหอีกก็ตัวสองน่ะก็เก้าอีก
อืม สิบ่เอา เก้าเก้า นำบ่ล่ะครับแม่จัน
เออเก้าเก้า
ไปนำกันนี่ล่ะ
เออ ก็ตัดเลนเนาะครับเนาะ
อืม
ตัดเล่นอยู่นี่
เออตัดเลขเอา
อืม บ้านเลขที่
พันกับ
บ้านเลขที่
คิว
หือ อ้าวๆ
พันกับคิวกูบาทอยู่ได้ละเว้ย
คิวตลอดเลยบ่ครับ
อืมคิวตลอดเลยแต่ว่าหังงวดว่างันบ่ได้กลับยังว่าโอ้ยห้องว่าซั่น
โอ้
ค่ะ
บ่
อืม
ครับ เดี๋ยว ๆ บ้านเลขที่แม่จันตัวใดล่ะครับ
บ้านเลขที่แม่จันสองหนึ่ง
สอง
โอ้สองทับหนึ่ง
บ้านเลขที่ สองทับหนึ่ง
สองทับหนึ่ง
หนึ่งสองสองหนึ่ง ก็ได้เนาะ
แต่ว่าอายุแม่ใหญ่เจ็ดสิบ
อายุ เจ็ดสิบ ปี
เจ็ดสิบปีเต็มพอดี
ครับ เต็มเลย
เออ
ครับ เพราะว่าแม่จันบูชาพระมาขึ้นได้บ้าน อาจสิมาบ้านเลขที่ก็ได้ครับ
อืม
บ้านเลขที่ สองทับหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง ก็งามเดะครับ ตรงกับวันแม่แห่งชาติ
แม่น
เนาะครับเนาะ
อืม
แต่ แต่นี่ประจำงวดวันที่ สิบหก เด้อครับ เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหก ครับ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับแม่จันฝันแม่น เอามือจกไหปลาแดกได้เลข สาม ตัวเนาะครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับน้องอุ๋มอิ๋มมาอีกแล้ว
ครับ
สวัสดีครับน้องบูม
โอ้ย
น้องบูมมาแล้วนี่นี่ไปซื้อขนมมาแล้วครับนี่
จะเป็นเพิ่นเข้า จะมาเข้ากล่องดีเลยโอ้ย
นานในเข้ากล้อง อันนี้หลานแม่จันเด้อครับ พี่น้อง เอฟ ซี น้องอุ้มอิ๋มเนี่ยกับหลานแม่จันกับพ่อสาลีเนาะครับ เพิ่นบอกเลข เจ็ดสอง ครับ น้องอุ้มอิ๋มนี่ เพิ่นบอก เจ็ดสอง น่ะได้ขนมป้าเธอได้ซื้อขนมมาล่ะคือเก่งแท้
เพิ่นเบิ่งยายในกล้อง
มาเบิ่งยายเข้ามาพี่เข้ามาเข้ากล้องหน่อยครับ อันเป็นยังไงครับ คุณแม่ผมยินเสียงปืนเสียงระเบิดอยู่บ่ครับ มาทางพี่
โอ้ยจะเป็นแม่ย่านเอา
บ่
ค่ะ
ไปตึมตึมอยู่แต่ละคืน
ดังตึมๆเลยเนาะ
ไปแต่ละละจังสิดันออกไปง่ายเว้ย
ครับ
เสียงดัง
มันสิมาหอนเฮาซะบ่
ยังก็บ่แน่นอนนะครับคุณแม่
อืม
อันครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวผมขอแจ้งข่าวเนาะครับเนาะแจ้งข่าว เอฟ ซี สักหน่อยครับพอดีอ่าบ่าวแอมเราทงนี่สิมีของ
แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศอยู่ในวังเสาร์เขาว่าให้ระมัดระวัง
ประกาศ โอ้ให้ระมัดระวัง
อืมสิหอบไปไสล่ะลูกพ่อพื้นพ่อบ่าย
ครับก็คงยินแล้วมันก็อยู่ใกล้เนาะ
อืมมันอยู่ใกล้ที่นี่อยู่กันทะลัก
กู ครับผม อันครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงก็สิซื้อของข้าวสารอาหารแห้งครับ ไปให้ผู้อพยพเนาะครับเนาะวันที่ สิบสาม ก็คือมื้ออื่นมื้อนี้วันที่ สิบสอง ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิมีอาหารข้าวสารอาหารแห้งไปซอยศูนย์ผู้อพยพคันถ้า เอฟ ซี อยากร่วม ทำบุญนำกันเนาะครับเอฟ
คือจั่งว่าก็มากันแต่ลมหลายอยู่อพยพ
ซี ก็ โทรมาหาบ่าวแอมได้ครับ เอฟ ซี คนไทยไม่ทิ้งกันเนาะครับเนาะ
อืม
แล้วก็เอาโชคใหญ่มาให้กับแม่จันครับเอาถือนะครับแม่จัน เดี๋ยวมื้ออื่นครับสิไปศูนย์อพยพครับ
อืม
นำมามงมาม่า มาม่าปลากระป๋องครับไปให้ผู้อพยพครับซอยเหลือเพิ่นครับ
อืม
เอฟ ซี กับทีมงานของบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ล่ะคันถ้าเอฟ
อืม
ซี ท่านใดมี ศรัทธาอยากทำบุญนำกะ โทรหาบ่าวแอมเลาะทุ่งกับทองมีสามดาวครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับแม่จันครับกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ